คนเรามีความชอบที่แตกต่าง ส่วนผมหลงไหลในสีดำ ถ้าเป็นกาแฟดำต้องซุปเปอร์คลาสสิกกลมกล่อมลงตัว ดำแบบ super rich espresso ถึงใจสายเข้ม ดื่มดำอย่างดื่มดำ ต้องซุปเปอร์กาแฟดำ
เอาแบบ original ดั้งเดิมที่หนึ่งค่ะ
นี่ แบบใหม่ซองมีซิปโปรตีน สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์เพิ่มคริลจากนอร์เวย์ด้วยนะ
พี่เห็นหนูเป็นอะไรคะ
ก็หนูเป็นปลาไง
อาหารปลาซากุระสำหรับปลาเท่านั้น เพิ่มคริลจากนอร์เวย์ด้วยนะ
การก้าวสู่ความสำเร็จไม่ยากเท่ารักษาไว้ ผมต้องเตรียมตัวให้พร้อมอยู่เสมอ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารจากส่วนผสม สิบเจ็ด ชนิด ใส่ใจตัวเองง่ายๆในทุกวัน Gold Double Cap
อยากทานข้าวข้างนอก แต่กลัวผิวหมองคล้ำวาสลีน ยู วี Extra Brightening พร้อมกลูตาโกลช่วยบำรุงผิวดู glow ใส พร้อม ยู วี Filter ช่วยปกป้องผิว เพื่อผิวดู glow ใสขึ้นใน เจ็ด วัน ใหม่สุดอัปเกรด เอส พี เอฟ สามสิบ โลชั่นบำรุงพร้อมปกป้องผิว glow ใส
พอเอลเซได้บอกทั้งหอมทั้งนุ่มมันเย้ายวนใจ มาเลยรสไหนก็ได้ หลากรสอร่อยหลายยังไงก็เอลเซ
Euro.
สร้างทุกความฝัน สร้างโลกที่ปลอดภัยให้เขา แล้วคุณล่ะ
อยากสร้างอะไร
กันแดดเนื้อบางเบา แต่ช่วยปกป้องสูงสุดเหรอ
ต้อง L'Oreal Paris ยู วี Defender Invisible Fluid บางเบา ยี่สิบ เท่า รู้สึกเหมือนล่องหน เอส พี เอฟ ห้าสิบ บวกช่วยปกป้องขั้นสุด กันน้ำ ทนเหงื่อ ยู วี Defender Invisible Fluid ใหม่แบบซองลองเลย
เพราะเราคู่ควร